มาแล้วพี่เปา พี่เปามาแล้ว พี่เปาจ๋า พี่เปา พี่เปา พี่เปามาแล้ว พี่เปาของแม่นุช มาเร็วมาพี่เอ็มเร็ว มาพี่เปามา พี่เปา อ่ะเงี้ยวเหงาเงี้ยวเหงามาหาพี่พี่เอ็มมา มา ดูหน้า ดูหน้า อืม ดูหน้านาง ดูหน้านาง เมื่อก่อน เอ็มจะมีไอ้นี่มีแมวอีกตัวเป็นสีดำชื่อเฉาก๊วย แต่ตอนนี้ไปอยู่บ้านแม่ เขาเป็นเพื่อนเล่นกับพี่เปาเปา พี่เปาเปาเลี้ยงน้องเก่งมาก พอพูดถึงน้องเฉาก๊วยถึงหันหลังให้เลย รอน้องมารอน้องทุกวัน อยากให้น้องกลับมาอยู่ด้วย พูดถึงนางเป็นแมวที่เลี้ยงน้องได้เก่งนะคะ เป็นแมวที่รักรักน้อง ไม่ทำน้อง ไม่ตีน้อง น้องไม่สบายนี้มานั่งเฝ้าเลย นางหน้าตาดูอย่างนี้นะ แต่นางใจดีมาก พี่เปา พี่เปา พี่เปาจ๋า พี่เปา ฝากกดติดตามด้วยนะคะ